แล้วก็อันนี้คือสวนสาธารณะนะคะ สวีเดนจะมีสวนสาธารณะเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาจะรณรงค์ให้ ประชาชน ออกกำลังกายกันนะคะ ที่นี่ จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ ตอนนี้นะคะ ใบไม้เขาก็ยังแห้งเหี่ยวอยู่นะ ลมแรงมาก ชอบตึกราบ้านช่องของสวีเดนตรงนี้แหละค่ะ ที่นี่เขารักษาความสะอาดเนาะ ถังขยะมีทุกที่ค่ะพี่น้อง เขากำลังสร้างนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ เอาไว้ให้ออกกำลังกาย เหมือนบ้านเราเลยอะ สนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆเนาะ เขายังทำไม่เสร็จนะคะ เขายังไม่ให้ใช้ นี่ค่ะ ที่นี่นะคะ จะมีสวนสาธารณะ มีสนามเด็กเล่นของเด็กๆเนี่ยมีเกือบทุกที่เลยนะคะ เขาเรียกว่า ตรงนี้ก็คือเป็น Stadsparkens Lekplats ก็หมายถึงว่าเป็นทั้งสวนสาธารณะ แล้วก็สนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆ สวยงามค่ะ ดูนะคะ ตึกราบ้านช่องใหญ่หลวง อากาศดีมาก แดดส่อง ออกมารับแดดค่ะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่เด็กๆหยุดเรียนนะคะ เพราะว่าที่สวีเดนเขานิยมให้ ไม่ใช่นิยมค่ะ เขารณรงค์ให้เด็กๆได้มีการ ออกกำลังกายหรือมีการเล่นกีฬา เขาจะหยุดให้นะคะ หน้าร้อน หน้าหนาว ฤดูใบไม้ผลิ จะหยุดให้ อาทิตย์หนึ่งค่ะ แต่ละฤดูนะคะ จะหยุดให้1อาทิตย์ให้เด็กออกมา เล่นกีฬา มีกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว